อ้าวสวัสดีครับผม บ่ได้ลงคลิปหายหน้าหายตาไปหลายมื้อหลายเว็นครับ มื้อนี้พามาเบิ่งกบครับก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 บหลังจาก ผมถ่ายได้ประมาณที่คัด แต่ตอนเป็นฮวกก็ คัดแล้วก็อยู่ประมาณเกือบเป็นเดือนแล้วครับพี่น้อง หัวก็สิได้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เดี๋ยวนี้ก็บ่มีลูกกบขายเด้อครับ เพราะว่าพ่อค้าก็บ่เห็นมาขายลูกกบคือเก่าครับ ผมว่าน่าจะเฮ็ดบ่ได้นะครับ ฝนก็หัวก็มีครับ เบิ่งการกินของเขาครับ นี่ครับ อันนี้ผมใส่ไว้ผาด่างละห้าร้อยตัวครับนี่ นี่ครับ ไปเบิ่งด่างต่อไปครับ อันนี้คือ คือผมเอาฮวกสามกิโลครับพี่น้อง สามกิโล ผมนับผมวัดแล้ว ก็ อยู่ประมาณ ได้อยู่ประมาณพันโตครับ พันพันถึงพันเอ็ดนี่แหละครับ สำหรับเลี้ยงหุ่นนี้ก็บ่ บ่ค่อยมีปัญหาหรอกครับบ่บ่เห็นตายนะครับ ถ้ามีปัญหาคือตายครับพี่น้อง นี่ครับ ออกมาตอนแลงครับ แต่ผมใส่ไว้ผาด่างละห้าร้อยตัวนะครับ อันนี้ก็ กินหัวอาหารรุ่นกลางอยู่ครับ บ่ทันได้กินเม็ดใหญ่ครับ อัปเดตพี่น้องให้เบิ่งครับ จาก ที่ผมถ่าย ที่ผู้ใดก็สิได้เบิ่งแหน่ ว่าไปนี่ครับ จากผมถ่ายมื้อนั้นจากผมคัด ทอโป้มือผมสิคัดเด้อครับพี่น้อง คัดเพื่อหยังเพื่อบ่ให้มันกินกันครับ จากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้ก็ได้อยู่ประมาณ เดือนครึ่งครับ เดือนครึ่งแล้วเด้อครับปีนี้อยากใหญ่ช้าครับพี่น้อง ก็ถือว่าใหญ่ช้าครับเพราะว่าใหญ่ช้าเพราะหยัง เพราะอากาศ อากาศร้อน น้ำบ่ดี อากาศมันร้อนแหน่มันก็เลยใหญ่ช้าครับพี่น้อง ปกติผมเลี้ยงมาก็ หลังจากคัดออกแม่เท่าโป้มือ มันก็สิใหญ่เร็วกว่านี้นะครับอันนี้กบเดือนครึ่งแล้วครับนี่ พอคัดออกประมาณเท่าโป้มือนะครับเดือนครึ่งแล้วครับได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ไซส์นี้ก็สิอยู่ประมาณ สิบ สิบเอ็ดตัวโลพู้นล่ะครับสิบเอ็ดสิบสองนะครับพี่น้อง แต่ เบิ่งครับมันสิใหญ่ส่ำใด หัวอาหารแพงครับ หัวอาหารก็แพงนะครับพี่น้อง หัวอาหารเม็ดกลางกระสอบละหกร้อยกับหกร้อยเจ็ดสิบครับ อันนี้ด่างนี้ห้าร้อยตัวครับ ความกว้างของผาด่างก็สองคูณสามครับพี่น้อง หนึ่งลีลาครับ ลางตัวก็ ลางตัวก็โดดกินลางตัวก็กินในน้ำครับ โดดขึ้นจ๋อมนะครับ แล้วกลับขึ้นมาหม้องเก่า อืม ลงเลยครับ จ๋อมแล้วก็ขึ้นปั๊บ นี่ครับลีลาแต่ละตัวมันคือกันลางตัวก็กินอยู่ในน้ำ ลางตัวขึ้นโฟมแล้วกระโดดใส่ บับนั่นครับ แล้วก็เต้นขึ้นมาคือเก่าครับ นี่ครับ หลังจากผมคัดท่อปูมือ นับจากท่อปูมือมาอยู่นี่ประมาณเดือนครึ่ง หอกนี่ประมาณ ผมนับประมาณห้าห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยสามสิบนะครับ ก็ฮวกสามกิโลเนาะครับมันก็ได้นี่ครับใส่ด่างติดกันฮวกสามกิโลมันก็ได้ประมาณนี้ หมู่นั้นก็สิโตใหญ่กว่าหมู่นี้ครับเพราะว่าหมู่นั้นผมคัดเท่าๆกันไป นี่นะครับคอกเลี้ยงก็สิประมาณนี้แหละครับผม นี่นะครับ กบครับ อืม เดือนครึ่งแล้วครับมาอยู่กบเดือนครึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ผมถือว่ามันใหญ่ช้าครับมันบ่ได้ใหญ่เร็วคือเก่า อากาศบ่ดีก็มีตายแหน่ ตายแหน่เล็กๆน้อยๆก็เห็นตายอาทิตย์ละสามสี่ตัวครับก็บ่ถือว่าเกิดโรค นี่ครับฮวกก็บ่มีขายแล้ว นะครับพี่น้อง เอาให้พี่น้องได้เบิ่งซิดอกครับ อัปเดตพี่น้องได้เบิ่งครับ กบเดือนครึ่งอยู่ประมาณนี้นะครับหลังจาก คัดท่อโป้มือครับ ตัวน้อยตัวใหญ่ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง อยู่ประมาณนี้แหละครับ เลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยงนี่นะครับผาด่างเลี้ยงผมก็ประมาณนี้ครับสองคูณสาม ใส่ด่างละห้าร้อยตัวก็เหมาะสมพอดีครับ นี่ครับก็โฟมลอยยามน้ำหลายก็โฟมลอยก็ขึ้นโฟมกินแหน่แหน่ครับผม อ๋อคลิปนี้ก็ฝากลาได้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว ตจอครับคลิปนี้สวัสดีครับ